ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้มีเรื่องมาปรึกษานิดนิดนึงค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวเองก่อนเนาะพี่ชื่อพี่ KUNSUMA PEACHOT นะคะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่ศูนย์ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพเขตภาคกลางเอ่อไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรอะคะ
ชื่อมุกค่ะ
อ๋อชื่อมุกน้องมุกอายุเท่าไหร่อะคะปีนี้
ปีนี้ก็ยี่สิบแปดค่ะ
อืมแล้วเอ่อน้องมุกอะค่ะปัจจุบันเนี่ยมีการทำงานหรือว่ามีการศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยไหนเหรอคะ
เอ่อตอนนี้ทำงานแล้วค่ะ
อ๋อพอจะบอกได้ไหมคะคร่าวๆว่างานที่ทำเนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับอะไร
งานเอ่อ ทำอยู่ในโรงงานค่ะเป็นฝ่ายผลิต
อืมเป็นฝ่ายผลิตแล้ววันเนี้ยค่ะที่น้องมุกเนี่ยมาหาพี่อะเนาะมาปรึกษามีเหตุผลอะไรหรือว่ามีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ
มีเอ่อหลังๆมานี่เริ่มรู้สึกว่าได้ยินไม่ชัดอะค่ะไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีเจ็บเจ็บข้างในหูค่ะเจ็บแบบเป็นเป็นหายหายเจ็บแบบจี๊ด
อ๋อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหู
ๆใช่
แล้วคิดว่าเอ่อสาเหตุที่มันทำให้มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ น้องมุกคิดว่ามันมีมาจากสาเหตุอะไรบ้างอะคะ
อ่าคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานค่ะเพราะว่าพออยู่ฝ่ายผลิตมันก็จะอยู่กับเครื่องจักรอะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่แล้ว ทางโรงงานไม่ได้มีแบบอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกัน อันตรายอะไรจากเรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้ให้ให้พนักงานเลยอะ
อืมแล้วนอกจากมีปัญหาเรื่องของการทำงานนะคะหมายถึงว่ามีปัญหาของการได้ยินบกพร่องมาจากการทำงานแล้วเนี่ยมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีความผิดปกติเรื่องของการได้ยินอีก
น่าจะมีเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะคือเป็นแบบชอบใส่หูฟังแล้วก็ใช้ใช้หูฟังแบบระยะเวลานานๆแล้วก็เสียงแบบค่อนข้างดังนิดนึง
อืม แล้วน้องมุกอะค่ะคิดว่า กรณีที่เราได้ผลกระทบมาจากการทำงานหรือว่าจากพฤติกรรมส่วนตัวเนี่ยเรื่องของหูแล้วเราทำให้เราเนี่ยมีความผิดปกติในเรื่องของการได้ยินเนี่ยคิดว่ามันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมคะ
ก็เอ่อนอกจากอาการเจ็บที่บอกไปค่ะก็จะมีแบบเรื่องการ แบบพอมันเรื่องการประสานงานในในโรงงานในการทำงานเนี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบประสิทธิภาพดีเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อตอนนี้ค่อนข้างแบบกลัวว่าถ้าสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยไปนานๆหรือเป็นแบบเนี้ยแบบรักษาไม่หายกลัวว่าเออมันจะทำให้คนอื่นเขามองเราแบบเออเป็นเรื่องตลกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจ
อืมแต่ว่าก่อนอื่นนะเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะสรุปให้ฟังว่าเออน้องมุกเนี่ยมาปรึกษาพี่ด้วยอาการที่ว่าเออรู้สึกมีความผิดปกติหรือว่ามีความบกพร่องทางการได้ยินที่มันลดต่ำลงเนาะแล้วน้องเนี่ยก็คิดว่าสาเหตุจากการที่เอ่อ หูเนี่ยมีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยมาจากการทำงานแล้วก็มาจากพฤติกรรมส่วนตัวด้วยอย่างหนึ่งเนาะแล้วทีเนี้ยน้องก็เลยมีความกังวลว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเป็นความบกพร่องทางการได้ยินหนักขึ้นหรือว่ามีอาการที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตได้แล้วก็มีเรื่องของสภาพจิตใจที่คิดว่าคนรอบข้างจะมองเราว่าเออเราแบบว่าแปลกเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อืม อืมพี่เข้าใจความรู้สึกน้องมุกเนาะแล้วก็พี่ก็เข้าใจทุกประเด็นที่น้องได้กล่าวมาเลยแต่ว่าพี่ก็อยากจะให้เราคิดแบบนี้แล้วกันเนาะว่าทุกปัญหาค่ะมันมีทางออกเสมอแล้วคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกอะค่ะก็ต้องมีจุดบกพร่องเป็นของตัวเองเนาะขึ้นอยู่กับว่าจุดบกพร่องของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เราเองอะค่ะถึงแม้ว่าจะมีจุดบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตาหรือว่าเอ่ออะไรก็ตามอะค่ะแต่เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ซึ่งปัญหาที่น้องมุกตอนเนี้ยค่ะที่ประสบพบเจออยู่เนี่ยเราก็ยังสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหาได้เดี๋ยววันเนี้ยค่ะหลังจากที่เราคุยกันแล้วเนี่ยเราก็จะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาเนาะก่อนอื่นพี่ก็อยากจะสอบถามว่าปัจจุบันนะคะที่น้องมุกเนี่ยได้เอ่อประสบปัญหาเรื่องของการบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยเอ่อไม่ทราบว่าน้องมุกอะค่ะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไปอย่างไรบ้างแล้วคะ
เอ่อเรื่อง พฤติกรรมส่วนตัวอะไรค่ะก็พยายามจะ ฟังใช้หูฟังให้ให้เวลามันน้อยลงแล้วก็เริ่มลดเสียงลงแต่เหมือนก็ทำได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะก็กลับไปแบบพฤติกรรมเดิมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องของที่โรงงานก็คิดว่าเออถ้าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆคิดว่าแบบคิดว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมเพราะว่าเออสุขภาพก็ก็เสียไปแบบถ้าสมมติเป็นไปนานๆคิดว่ามันจะเสียเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วนอกจากนั้นนะคะยังมีวิธีการแก้ไขปัญหาอื่นๆอีกไหมคะ
เอ่อคิดว่าจะลองไปแบบหาหมอเฉพาะทางอะไรเงี้ยเกี่ยวกับหูโดยเฉพาะ
อืมเป็นความคิดที่ดีนะคะเพราะว่าเอ่อสิ่งที่น้องมุกได้บอกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีเลยทีเดียวอ่างั้นอย่างแรกอะค่ะวันนี้เราก็มาแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญในเรื่องแรกก่อนแล้วกันเนาะเรื่องของความบกพร่องทางการได้ยินของน้องมุกนะคะเพราะว่า เอ่อถ้าเกิดมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของการบกพร่องทางการได้ยินแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ปัญหาด้านต่างๆเนี่ยคลี่คลายลงแล้วก็ลดความกังวลในด้านอื่นๆด้วยทีเนี้ยค่ะพี่ก็เลยอยากจะถามว่าน้องมุกอะค่ะเคยได้ไปพบเจอคุณหมอที่มีการรักษาเรื่องหูเฉพาะทางแล้วหรือยังอะคะ
ยังค่ะยังไม่เคยไป
อืมยังไม่เคยไปทีเนี้ยค่ะก็เลยอยากจะสอบถามว่าเอ่อแล้วน้องมุกอะค่ะจะมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเอ่อการได้ยินบกพร่องไปแบบแนวไหนบ้างว่าเอออยากอะยังอาจจะอยากลดเสียงหูฟังหรือว่าจะลาออกจากการทำงานจริงๆหรือว่าเราอะค่ะจะเลือกทางออกก็คือไปพบคุณหมอ
อืมอยากอยากลองไปหาหมอก่อนค่ะจะได้รู้ว่าเออมันมันยังพอมีทางรักษาไหมหรือว่าต้องต้องแก้ไขยังไงก่อน
อืมสรุปแล้วก็คือหลังการแก้ไขปัญหาของน้องมุกนะคะก็คือจะมีการเข้าไปพบคุณหมอเนาะ อืมซึ่งพี่ก็คิดว่าดีเลยค่ะเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องของการได้ยินบกพร่องเนี่ย เอ่อมันก็ควรจะต้องมีการเข้าเข้าพบกับคุณหมอเพราะว่าอาการของน้องมุกเนี่ยมันก็อาจจะยังมีทางออกแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาที่ดีแล้วก็มีการรักษาที่ดีแล้วก็กลับมาเป็นปกติได้เนาะ อืมเราแล้วเรามีอะไรจะคุยอีกไหมคะวันนี้
ก็อืมยังค่ะก็เท่านี้ค่ะ
อืมงั้นวันนี้นะคะพี่ก็อยากจะให้น้องมุกอะค่ะลองไปพูดคุยกับคุณหมอหรือว่าน้องมุกเนี่ยจะสะดวกเป็นวันเอ่อเป็นวันไหนอะคะ
คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะลองหาข้อมูลแล้วก็หาหมอเฉพาะทางประมาณพรุ่งนี้เลยค่ะเพราะว่าเออพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของของนิดพอดี
อ๋อ ก็คือสะดวกที่จะไปปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางในวันพรุ่งนี้เนาะเอ่อ งั้นนะตอนเนี้ยค่ะที่หลังจากเราได้มีการวางแผนการแก้ไขปัญหากันเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือน้องมุกเนี่ยก็จะไปติดต่อกับคุณหมอเฉพาะทางเรื่องหูในวันพรุ่งนี้เนาะส่วนพี่เนี่ยก็เอ่ออยากจะขอให้เป็นกำลังใจของน้องมุกเองว่าเออปัจจุบันการบกพร่องทางการได้ยินนะคะก็ยังมีทางการแบบมีการรักษาแล้วก็มีแนวทางการแก้ไขอื่นๆเนาะแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยค่ะ หลังจากที่เราคุยกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่มีการรักษาเรื่องโรคหูโดยเฉพาะเนี่ยให้น้องมุกด้วยเผื่อจะเป็นเอ่อการประกอบการตัดสินใจในการรักษาต่างๆแล้วก็พี่ก็มั่นใจนะคะว่าเอ่ออาการของน้องมุกเนี่ยก็อาจจะสามารถรักษาแล้วก็กลับมาแบบว่ามาอยู่ในสังคมได้ปกติแล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมค่ะแล้วก็พี่อยากจะ อยากจะบอกไว้ว่าเอ่อในอนาคตนะคะหากน้องมุกเนี่ยมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องที่จะอยากปรึกษาเนี่ยก็สามารถมาหาพี่ได้ที่ศูนย์บริการการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพทุกวันจันทร์ทุกวันพุธแล้วก็ทุกวันศุกร์เวลาตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ